ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนังสือรวยทั่วไทยนะครับรวยทั่วไทย งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปมาดูคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ โอ้มากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ รวยทั่วไทยนะครับโดยฉบับอุดมโชคนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของหนังสือแล้วก็บรรณาธิการทุกท่านนะครับทำหนังสือดีๆมาให้อ่านนะครับ ก็อาจารย์ทุกท่านนะครับที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็มาดูกันเลยนะครับเสียดายนะงวดที่แล้วนะครับ ถ้าเป็น5นี่พา FC ถูกแล้วนะครับ ต้องมี50นะครับนี่เป็น6นะครับ ก็หลุดไปนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าที่2442นะครับ2442เข้าแต้มเดียวนะครับ แต่ว่าตัวเด่นล่างเขาเข้านะครับงวดที่แล้ว578ครับมาที่5นะครับ แต่ไม่มี50นะครับไม่มี50มี59นะครับ53 56 59นะครับ ก็มาตามต่อวันนี้นะครับตามต่อวันนี้ มาดูที่หน้าแรกกันเลยนะครับหน้าแรก ขอขยายนะครับหนังสือเล่มนี้ ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับตัวเล็ก เรามาดูหน้านี้นะครับ เป็น หน้าเดียวที่ให้เข้ามา2งวดติดนะครับ เลขสมบัติคู่มือรวยโชคนะครับ4780นะครับ ดึงเด่นมาที่4กับ8ครับ4กับ8ก็งวดที่แล้วเข้าไปนะครับ งวดที่แล้วเข้าไป50นะครับ3569นะครับ เด่นมาที่50นะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดก่อนหน้านั้น ก็เข้าไปที่42ครับ42 1457ครับมาที่42นะครับ เป็นที่เดียวที่เข้านะครับ2งวดติดนะครับ2งวดติด เรามาตามกันต่องวดที่3นะครับ เราจะใช้หนังสืองวดที่ออก3 2 4เป็นหลักนะครับ เพราะงวดที่แล้วหลุดหมดนะครับ แคปไปเลยนะครับใครจะดูตรงไหนนะครับก็แคปไว้ สำเภาทองนะครับ4เด่นบน4ล่าง8นะครับ งวดที่แล้ว ให้ เด่นบน6รอง0นะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับ ให้เด่น4รองล่าง1นะครับ เข้าที่42นะครับ วันที่แล้วเข้าล่างนะครับตัวเดียวแม่นๆนะครับ วันนี้บน4ล่าง8นะครับ น่าติดตามนะครับน่าติดตาม ครับแคปไว้ดูนะครับแคปไว้ดู มาที่หน้าถัดไปเลยนะครับหน้าถัดไป ก็จะเป็นเพชรลานไซนะครับเพชรลานไซ แคปไว้ดูนะครับแคปไว้ดู แคปไว้ยังครับแคปไว้แล้วเนาะ นี้ก็ แคปไว้ก่อนนะครับ ตัวหนังสือมันเล็กนะครับแอดต้องขยายมันเลยไม่เต็มหน้านะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ มาดูเพชรลานไซนะครับ ปักหลัก10บนล่างนะครับ ก็งวดที่แล้ว นี่นะครับก็เข้าไปที่5นะครับแต่ไม่มี50นะครับดึงเด่นมาที่3กับ6ดึงเด่นไม่เข้านะครับแต่ว่าเข้า ปักหลัก10บนล่างนะครับ5ตัวนะครับ แม่นๆนะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดก่อนนั้นนะเนาะ เพชรลานใจนะครับ2 4 5 7 8ครับ2 4 5 7 8นะครับ ปักหลัก10บนล่างนะครับ ออกมาทั้งบนทั้งล่างจริงๆนะครับ2งวดครับเพชรลานใจนะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ เรามาตามต่อวันนี้นะครับตามต่อวันนี้ หมอหนุ่มนะครับหมอหนึ่ง ดึงเด่นมาที่4 5นะครับเน้นตัวเดียวที่4นะครับ เน้นตัวเดียวที่4งวดที่แล้วหลุดนะครับมาเข้างวด324นะครับ324งวด324นะครับ เด่นตัวเดียวที่4นะครับดึงเด่น1กับ4มันดึงเด่นที่4นะครับ ก็งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดเราใช้ข้อมูลงวด ก่อนหน้านู้นนะครับมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะได้ 1.1 นะครับ อาจารย์ราชันกับอาจารย์สัญญานะครับดึงเด่นมาที่4นะครับดึงเด่นมาที่4ชนกับหมอหนุ่มนะครับ ชนกับหมอหนุ่ม งวดก่อนหน้านั้นชนกับหมอหนุ่ม3นะครับ3ไม่เข้านะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ งวดที่ออก324นะครับเข้าไปที่4นะครับ อาจารย์ราชันกับอาจารย์สัญญานะครับ อาจารย์หมอหนุ่มนะครับฟันไปที่4นะครับเคยเข้านะครับ อันนี้4เหมือนกันนะครับวันนี้ สัญญากับหมอหนุ่มนะครับ ก็ตามกันต่อนะครับตามกันต่อ เสือตกถังพลังคู่บนนะครับขอดูนิดหนึ่ง โอ้เข้าอยู่นะครับ324ก็ไปที่บนอยู่เนาะ งวดที่ออก324นะครับ3 2 2 6นะครับ ที่แล้วหลุดนะงวดที่แล้วหลุด ไปต่อไปต่อนะ ไม่เด่นนะ ดวงลาภเฮงนะดวงลาภเฮง เด่น2ตัวมา1ตัวนะวันนี้ให้7กับ8นะ7กับ8 7กับ8นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดที่แล้วหลุด ก็ไปเข้างวดที่ออก324นะครับให้เด่น4กับ7นะครับเด่น4กับ7วันนี้7กับ8นะครับ7กับ8ชอบอยู่นะครับ7กับ8น่าจะผ่านนะพวกนี้ พญาคูณทองนะครับเด่น9บนเด่น2ล่างนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดที่แล้วหลุด ก็มาเข้างวด ที่ออก26นะครับให้6ล่างนะครับ6ล่าง1บน6ล่างนะครับ ก็งวดนี้ตามต่อนะครับ9กับ2นะครับ9กับ2พญาคูณทองนะครับ มาที่สนามแดงเดือดสนามศึกแดงเดือดนะครับ42 46 48 40นะครับ52 56 58 50นะครับ72 76 78 70นะครับ เอ็นชอบไปที่7นะครับ จานเอกสมานนะครับ237นะครับ237งวดที่แล้วหลุดนะครับจานเอกสมาน เข้างวด24นะครับ งวด4224นะครับของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ แต่งวดที่แล้วหลุดนะครับ นี่สนามแดงเดือดสนามศึกแดงเดือดนะครับเขาเข้า4224นะครับ ก็แคปไว้นะครับแคปไว้ เอามาต่อเลยนะมาต่อเลย เสือจักจันนะครับเสือจักจัน งวดที่แล้วก็หลุดเหมือนกันหมดนะครับ เข้าแต่งวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดก่อนหน้านั้น324เข้า42ตัวกลับนะครับเสือจักจันนะครับ แล้วก็ไฮ ไซโซโลนะครับโซโล เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ1กับ4 3กับ6ล่างนะครับ แตกบนแตกล่างนะครับเลขวิ่งนะครับ วันนี้4กับ7นะครับ4กับ7 3กับ8ครับ เอ็ดวงให้เลยนะครับ2ตัว ข้างล่างน่าจะเป็น 8นะครับ บอกเลขดับนะครับ ก็แล้วแต่ FC เลยนะครับแล้วแต่ FC เลย จานฉลองยอดธรรมนะครับ2กับ7นะครับ2กับ7ล่างเข้า5กับ7นะครับ5กับ7โคตรเซียนดังนะครับโคตรเซียนดัง เด่นบน5เด่นล่าง6นะครับ โคตรเซียนดัง วันนี้เข้าอยู่ครับ เข้าแต่ตัววิ่งนะครับ3 2 4 2 6บน5รอง ล่าง6ครับ มาที่ทางดอกบานนะครับ9 8 4ครับเด่น5กับ8นะครับ5กับ8อาจารย์ทวีโชคนะครับ เด่นที่1รอง6นะครับเด่น1รอง6สิงห์ลอตเตอรี่ครับ5กับ7นะครับ5กับ7ชอบไปที่7เนาะ ล่างก็น่าจะมี8งวดที่ออก3 2 4นะครับ3 2 4 2 6ครับ ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ พอธงทองนะครับ1 2 4 8เข้าที่2นะครับ นี่ครับ วันที่แล้วก็เข้านะครับวันที่แล้วก็เข้านะครับพอธงทอง นี่ครับวันที่แล้วก็เข้าเนาะ8 5 2 5 0นะครับ เข้าไปที่5นะครับ ที่หลัก10ที่5นะครับ เห็น FC เขาบอกว่าแม่นนะครับก็เข้า2งวดแล้วนะครับ ก็งวดนี้นะครับ1 2 4 7 8นะครับ1 2 4 7 8ครับ ใครที่รอนะครับ ก็มารับไปเลยนะครับ ข้อมูลนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ เด่นบนนะครับ5กับ7นะครับ5กับ7งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ3กับ6ทุกสำนักนะครับ แต่งวดที่ออก3 2 4เข้านะครับ2 4นะครับ3 2 4 2 6นะครับ โชคอำนาจก็ เข้านะครับ วันนี้น่าชนกันที่5 5 5 5นะครับวันนั้นชนกันที่4 4นะครับ วันนี้ชนกันที่5นะครับจะออก7 5หรือเปล่านะครับ วันนี้ชนกัน มาจากสำนักเดียวกันเปล่าไม่รู้นะครับ5กับ7นะครับ5กับ7ธงทองเด่นไปที่7นะครับ ก็ชนที่7แล้วกันนะครับ ตามธงทองนะครับ หลัก10 1 2 4 7 8นะครับก็เด่นที่7แล้วกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มาต่อหน้าถัดไปเลยนะครับอินทรีทอง ดูของอินทรีทองก่อนนะครับ เล่มนี้นะจานจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เข้างวด1 2 4นะครับ นี่ครับ3 2 4นะครับเข้าไปที่4นะครับ เข้าไปที่4วันนี้ให้4กับ8นะครับ4กับ8นะครับ ยามสามตานะครับงวดนี้ให้4กับ7นะครับ4กับ7ยามสามตานะครับ จะออก7อะไรนะครับงวดนี้4อะไร เด่นที่4กับ7นะครับงวดนี้ อาจารย์คาถาฤาษีนะครับ4กับ7ก็งวดที่ออก2 4นะครับนี่ครับ งวดที่ออก2 4เนาะ เข้าไปตรงๆนะครับ2 4นี่ยามสามตานะครับเข้า4 2นะครับ แล้วก็ คลังมหาโชคนะครับ4กับ7เหมือนกันนะครับจัดไป4กับ7นะครับงวดนี้2 7ชนกันนะครับ2 7 7 2 7 6 7 6 7 2นะครับ7 6 7 2ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ ให้แคปไว้ดูแคปไว้ยังครับ แคปทีละครึ่งก็ได้นะครับ แต่แคปทีละครึ่งก็ได้นะครับ ไปต่อนะไปต่อหน้าสุดท้ายนะครับ อาจารย์สิทธิกรนะครับ อาจารย์สิทธิกร วันนั้นเข้า42นะครับ324 26นะครับเข้าที่42นะครับ อาจารย์สิทธิกรนะครับวันนี้ ที่8นะครับ8ใครจะแคปไว้แคปไว้ยังครับ อาจจะไม่เต็มหน้าหน่อยนะครับอาจจะไม่เต็มหน้าหน่อย อาจารย์สิทธิกรนะครับ อาจารย์สิทธิกรไปแล้วนะครับ เป็นลาบ งานลาบลอยดวงเฮงนะครับ เอาไปที่5นะครับวิญญาณลาบลอย วิญญาณลาบ เฮงนะครับ8 5 2 5 0นะครับ เข้าไปที่5นะครับเข้าไปที่5สิทธิกรให้ไปที่6นะครับออก5นะครับเสียดายนะครับ วันนี้สิทธิกรให้8นะครับ วิญญาณลาบ ลอยลาบเฮงนะครับ4 7 8 0นะครับมี4กับ7อีกแล้วนะครับติดไว้นะครับติดไว้นะครับ ให้ติดไว้นะครับ ไปกันต่อนะไปกันต่อหน้าสุดท้ายนะครับ หงเพชรสุรีนะครับ5กับ6นะครับ5กับ6หงเพชรสุรีนะครับ5กับ6ประธานใหญ่บอกเลขนะครับ เน้นไปที่4นะครับ นี่งวดที่ออก3 2 4นะครับเราให้เน้นไปที่4นะครับ ต้นโพนะครับ ให้ไปที่5กับ7นะครับ5กับ7ใครจะแคปไว้แคปไว้เลยนะแคปไว้เลย นี่ครับนาลายแปลงกายนะครับเด่น5กับ7นะครับ5กับ7งวดก่อนให้3กับ6นะครับงวด3 2 4นะครับ ให้4รอง5นะครับ4รอง5งวดที่แล้วหลุดนะครับให้3กับ6ก็มาหน้าหลังกันเลยนะครับหน้าหลัง แคปไว้เลยครับหน้าหลัง ก็งวด3 2 4นะครับก็เข้าไปที่1กับ4นะครับเข้าไปที่4นะครับ เข้าไป4 2นะครับ อาจารย์สมานชัยกับอาจารย์ ดำวัฒนานะครับ เข้าไปชนที่4นะครับชนที่4 1 3 4 7 8ชนที่1กับ4นะครับ1กับ4ก็หนูไม่รู้นะครับชนไปที่4 4นะครับ4มาทองคำนะครับก็เข้าไปที่4 4กับ5นะมา4งวดออก3 2 4นะครับ นี่งวดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้ว เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ